สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมจะมาปูพื้นนะครับซึ่งอันนี้มันจะเป็นพื้นเก่านะครับ เหมือนเดิมครับปวก <laughs> ปวกกินนะครับ เป็นบ้านของลูกค้านะครับมาซ่อมแซมนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแผ่นเฌอร่านะครับเป็นกระดานเฌอร่าแทนนะครับหรืออันเก่าออกนะครับตัวนี้นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นลอดไม้นะครับ ระยะที่ช่างรุ่นก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับประมาณนั้นแหละผมกะไว้นะครับ เขาวางอยู่ที่ระยะห้าสิบเซนนะครับ ลอดตัวนี้นะครับ เนี่ยครับปวกกินเรียบร้อยนะครับกินแบบเนียนมากนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาเหล็กใส่นะครับเหล็กก็จะเป็นสองคูณห้านะครับสองนิ้วคูณห้านิ้วนะครับใส่แทนนะครับซึ่งจะใช้เหล็กสองคูณห้านี่แหละครับมาวางเป็น แท่นรัดคล้ายๆเป็นรัดวางที่ลอดตัวนี้ครับ นี่ครับก็จะสวมลงไปแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งขนาดห้องก็คือ สี่เมตรคูณห้าเมตรนะครับ เนี่ยครับก็จะตัดเหล็กกล่องตัวนี้แหละครับมาลงซิงสีขาวนี่แหละมาวางแล้วก็วางเหล็กตัวลอดนะครับที่จะวางกระดานแผ่นเฌอร่าลงไปแทนไม้นะครับ ซึ่งอีกห้องถัดไปก็คงจะได้เปลี่ยนหมดนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นห้องนอนก็คงจะทำในส่วนนี้ไปก่อนนะครับ ต้องขออภัยนะครับมีนิ้วโผล่มาด้วยใช้งานผมไม่ได้บันทึกเสียงลงเพราะว่าเสียงมันดังนะครับ ต้องมาอัดเสียงอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยผมจะให้ดูตามนี้นะครับผมไม่ได้สอนนะครับวันนี้ผมไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าผมจะทำให้ดูแค่นั้นเองนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเนี่ยครับข้างล่างจะเป็นฝ้าอันนี้เป็นฝ้าแขวนนะครับ คือเป็นบ้านสองชั้นนะครับข้างล่างก็จะเป็นเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นล่างนะครับฝ้าแขวนนะครับไม่ใช่ฝ้าฉาบเรียบนะครับอันนี้ต้องระวังมากครับส่วนนี้เพราะว่าถ้าเกิดมันร่วงลงไปเนี่ยมันก็เป็นงานเข้าอีกแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดฝ้าแขวนนั้นร่วงลงไปข้างล่างนี่ของเต็มเลยนะครับยังไม่ได้รื้อของออกเลยนะครับเนี่ยต้องดูดฝุ่นไปด้วยทำความสะอาดไปด้วยนะครับงานซ่อมแซมเป็นเรื่องปกติครับเนี่ยไม่เหมือนบ้านที่สร้างใหม่นะครับเราก็จะใช้เหล็กสามหุ่นนะครับแทนพุกนะครับต่อเข้าไปอัดเข้าไปเลยนะครับแบบว่าให้มันฟิตเลยนะครับต้องดูดอกสว่านนะครับว่าให้มันฟิตนะครับให้มันเล็กกว่าดอกเอ่อเหล็กสามหุ่นที่ต่อเข้าไปนะครับไม่ไม่ต้องใช้พุกนะครับต่อเข้าไปยิ่งลึกยิ่งดีนะครับแล้วก็เชื่อมติดนะครับเอาเหล็กกล่องตัวนี้แหละครับหน้าห้านี่แหละสองคูณห้านี่แหละเชื่อมติดเหล็กพุกเหมือนแทนพุกนะครับก็คือลักษณะนี้นะครับถ้าใน ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เหล็กเนี่ยมันจะค้ำกับผนังทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ไปติดอยู่กับ เหล็กสามหุ่นนะครับ ก็คือมันจะบังคับกันไว้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดก็คือลอดตัวเนี้ยเขาเรียกว่าจะคานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับพูดผิดต้องขออภัยนะครับ ท่านผู้รู้อย่า จะว่ากันนะครับอันนี้นะครับ แต่ในส่วนกระดานตรงนี้มันก็จะเสมอกันกับกระดานแผ่นเก่าที่เป็นไม้นะครับ ต้องให้มันอยู่ใน ได้ในระดับเดิมนะครับ อันนี้นะครับ คือเหล็กเนี่ยนะครับ ทั้งสองฝั่งลอดเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันจะไปค้ำกันพอดีนะครับ มันจะขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน เหมือนกับว่า จะหลุดลงไปมันก็ไปค้ำกับผนังนะครับ ตอนนี้เหล็กลอดตัวที่วางไปใหม่เนี่ยนะครับ อันนี้ปูเป็นเป็นบางส่วนแล้วครับ ปูไปบางส่วนแล้วนะครับ อันนี้ดูนะครับ ทีนี้เวลาปูผมก็จะใช้ อะไรก็ได้นะครับที่มันยาวๆทาบนะครับ ระหว่างช่วงที่ต่อแผ่นของแผ่นเฌอร่าเนี่ยครับ ให้มัน ได้ในระดับที่เท่ากันซ้ายและขวานะครับ มันจะได้ไม่หนีฉากนะครับ อันนี้เหมือน ปูกระเบื้องนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันห่างไปเดี๋ยวแผ่นต่อไปที่เราจะมา ปูต่อไปมันก็จะไม่สนิทกันนะครับ นี่ น็อตก็จะเป็น น็อตขนาดนิ้วครึ่งนะครับ แบบมีปีกนะครับ ยิงลงไปมันก็จะฝัง แต่ว่ามันก็ยังมีรอยนูนในส่วนของรอยน็อตที่เรายิงขึ้นมานะครับ แต่ อันนี้ผมจะใช้ดอกสว่านประมาณ แปดจุดห้า มิลนะครับ เจาะปูนนะครับนำไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะฝังหัวน็อต ที่มีปีกลงไปนะครับเนี่ยครับ ดอกสว่านเจาะปูนนะครับ อันนี้ เนี่ยครับ ดู น็อตนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ เพื่อที่จะฝังหัวน็อตลงไปที่จะโป๊นะครับ หลังจาก ยิงเพชรแผ่นเสร็จแล้วก็จะโป๊นะครับ ไม่ให้เห็นหัวน็อตนั่นเองนะครับ นำก่อนนะครับ ใช้ดอกสว่านเจาะปูนนำครับ ตอนนี้ ฝุ่นเยอะมากนะครับ งานนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องมาดูดฝุ่น เป็นเรื่องปกตินะครับทำงานเกี่ยวกับฝุ่นนะครับ เนี่ยนะครับ เปลี่ยนพื้นกระดานใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผ่นเฌอร่านะครับ หนาขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้คือคือสีธรรมดาไม่มีลวดลายนะครับ แผ่นหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ถ้าเป็นลายไม้นะครับ ที่เขา ลงสีมาแล้วเนี่ย แผ่นเฌอร่าก็แผ่นหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ เจ็ดแปดร้อยแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือหน้า ยี่สิบเซนนะครับ ตัวนี้ ยาวก็สามเมตรนะครับ หนานะครับ แข็งแรงปึ๊กเลยนะครับ เหยียบหายห่วงเลยนะครับ แทน แผ่นกระดานนั้นเก่านะครับ ถ้าเกิดจะใช้วีว่าบอร์ดนะครับ หนา ยี่สิบ มิลก็ได้ แต่ว่าเวลายกมันก็ลำบากนะครับ อีกอย่างหนึ่งทางเจ้าของก็ไม่เอานะครับ อันนี้ วันนี้ทำพื้นก่อนนะครับ วันหน้าก็ต้องทำไฟอีกแล้วครับ นี่ครับเราก็เจาะน็อตลงไปนะครับให้แน่นเสร็จแล้วก็จะเป็นวิธีการโป๊ในส่วนของเคมีโป๊นะครับมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับเคมีโป๊ คือถ้ามองนะครับตามความเป็นจริงเนี่ย ใช้พุกที่เป็นเหล็กนะครับที่ขันน็อตเอ่อน็อตออกมานะครับมันก็ เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันจะถอนเนี่ยทั้งสองฝั่งนะครับลอดที่ผมเชื่อม ตัวเหล็กนะครับที่มารับตัวลอดตัวนี้นะครับมันจะขยับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันขยับไปเดินหน้าถอยหลังได้มันต้องทะลุไปฝั่งโน้นนะครับไปฝั่งอีกห้องหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ มันจะค้ำกันนะครับก็คือว่ามันจะขยับไปไหนไม่ได้แล้วนะครับก็คือ มีทางเดียวลูดลงไปข้างล่างเลยนะครับแต่มันคงเป็นไปได้ยากเอ่อเพราะว่า ลอดเนี่ยพุกเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวนะครับแต่ แต่ละฝั่งเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักมันกระจายนะครับอันนี้มันไม่ไม่ได้ไปรวมกันที่เดียวนะครับน้ำหนักก็รวมกันแล้วก็ไม่ถึง ไม่ถึงตันนะครับในส่วนนี้นะครับก็ โอเคนะครับเท่าที่ผมเคยทำมาในลักษณะนี้นะครับ คือ มันยังไงมันก็ไม่รูดลงไปทั้งหมดหรอกครับเหล็กสามหุ่นยี่สิบตัวข้างข้างละยี่สิบตัวเนี่ยนะครับมันก็จะค้ำกันทีนี้ ไม้เฌอร่าที่ยิงกันไว้เนี่ยมันก็จะค้ำกับผนังทั้งสองด้านนะครับ เหล็กนะครับสามหุ่นที่เจาะเข้าไปนั้นก็ไม่ต่ำกว่า สองเอ่อสามนิ้วนะครับเจาะเข้าไปลึกนะครับตอกเข้าไปมันแน่นเลยนะครับ มันไม่สามารถที่จะถอนเข้ามาหากันในลักษณะที่ จะให้หลุดออกจากตัวลอดที่เหล็กที่ไปรองรับตัวเหล็กตัวนี้นะครับสองคูณห้านี้ได้นะครับ อันนี้ก็ในส่วนนี้ก็เสร็จนะครับ งานต่อไปก็จะเป็นงานโป๊แล้วก็ทาสีนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ท่านที่รับชมจนจะจบคลิปวิดีโอ คลิปนี้ก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูเผื่อจะทำพื้นกระดานที่เป็นแผ่นเฌอร่านะครับก็ งานโป๊ก็จะเป็นเคมีโป๊แล้วก็อย่างน้อยๆต้องโป๊สองรอบนะครับขัดแล้วก็ทาสีอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใช้สีอะไรหรือจะปูกระเบื้องยางทับไปอีกทีก็โอเคนะครับเพราะว่าตอนนี้พื้นมันเรียบแล้วนะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมทุกท่านที่เข้ามารับชมถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดไปยังไงผมต้องกราบขออภัยนะครับ ก็รบกวนช่วยกรุณากดติดตามนะครับเพื่อ คลิปต่อไปผมมีสาระดีๆที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับงานช่างต่างๆนะครับผมจะได้มาแชร์เพื่อแบ่งปัน ให้ท่านได้ดูได้ชมกันต่อไปนะครับอันนี้อย่าว่าผมสอนนะครับผมไม่ใช่อาจารย์นะครับ <laughs> มาทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับที่เขามารับชมประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมได้ดังใจปรารถนานะครับ พยายามล้างมือนะครับจากโรคโควิดที่กำลังระบาดตอนนี้ท้ายนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ